ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าสำคัญผิด ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปใครก็รู้ จงมองดูและอยู่อย่างมีจุดหมาย ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าอย่าดูดาย อย่าหลงไหลกลายเป็นทาสอุบาทว์จริง ทุกๆคนที่เกิดมาก็ต่างมีหน้าที่ของตนที่แตกต่างกันออกไป และก็จะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในแต่ละหน้าที่ของตนที่รับผิดชอบอยู่นั้นๆ จะต้องทำให้เต็มที่ให้มันประสบผลให้จงได้ แต่สุดท้ายแล้วจะบรรลุผลสำเร็จหรือไม่ มันก็อีกเรื่องหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะไปกำหนดอนาคตได้หรอกว่ามันจะต้องสำเร็จอย่างนั้น มันจะต้องสำเร็จอย่างนี้ แค่ปัจจุบันเรามุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ของตน ที่รับผิดชอบอยู่ให้เต็มที่ที่สุด ก็เพียงพอแล้ว และเราก็จะต้องรู้จักการประมาณตนว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรทำไหวหรือไม่ เอาแค่ทางสายกลางก็เพียงพอแล้ว ไม่ใช่เห็นใครบอกว่าดีก็ตะบี้ตะบันทำกันไป ไม่มองซ้ายไม่มองขวา ไม่มองหน้าไม่มองหลังเลย ว่าครับสังคมก็ไปกันถึงไหนแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าตามสมัยสังคมจนวันๆไม่มีการทำมาหากินอะไรเลย ก็ไม่ใช่ เอาแต่เล่นมือถือคอยตามจับแต่โปเกมอน และคอยตามจับปิกาจู เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนหรือปิกาจู มันก็ไม่ได้มาทำให้เราอิ่มท้องซ้ำเมื่อไหร่ คิดใหม่ทำใหม่ได้นะ ตามสมัยสังคมนั้นมันดี มันไม่ผิดหรอก แต่ก็ต้องเอา คอประมาณคนฉลาด รู้คิด สิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร ชีวิตถึงจะอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้ มิฉะนั้นแล้ว คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือตัวเรานั่นเองจะบอกให้ การที่ใช้เทคโนโลยีของสังคมให้ทันสมัยนั้น ไม่มีประโยชน์นั้น จิตใจของเราก็ต้องทันสมัยตามด้วยนะ ก็คือจิตใจของเราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ได้ดั่งใจ ไม่หลงไหลไปกับสิ่งที่ล่อลวงตาล่อลวงใจ นั่นก็เท่ากับชีวิตเรากำลัง เปรียบดั่งแมงเม่าบินเข้ากองไฟอยู่ ก้าวเข้าไปสู่กับดักของสังคมโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว กว่าจะรู้อีกทีก็ถลำลึกลงไปจนยากจะแก้ไขจะถอนตัวได้เสียแล้ว นั่นแหละคือปัญหาล่ะ ซึ่งถ้าเรายังปล่อยชีวิตให้เป็นอย่างนี้อยู่ต่อไป ก็ไม่ต้องทำนายอนาคตเลยว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อไป เราคงไม่อยากให้ชีวิตเราต้องพบจุดจบแบบนี้หรอกใช่ไหม คนฉลาดไม่ประมาทการใช้ชีวิต มีความคิดใช้ชีวิตแบบคุ้มค่า เทคโนโลยีใช้เต็มที่เพราะมีศรัทธา ไม่ใช่ว่ามัวแต่ตามหาปิกาจู ไม่มรู้ว่า ไม่รู้ว่าที่เกิดมาใครสั่งสอน มัวตามหาโปเกมอนหน้าอดสู เหมือนชีวิตมีโปเกมอนกับปิกาจู เป็นครูสอนให้เรียนรู้คู่ปัญญา หันกลับมาสร้างคุณค่าให้ชีวิต คนฉลาดหากหลงผิดก็ดูไร้คุณค่า เทคโนโลยีใช้ถูกวิธีมีปัญญา ไม่พาตนตกเป็นทาสขาดสติสำนึกดี คนฉลาดตื่นจากที่นอนก่อนไก่โฮ สร้างคุณค่าได้มากมายหลายหลากที่ เกิดศักยภาพสร้างนวัตกรรมพัฒนาดี ให้ล้ำหน้าชีวิตนี้ดำเนินต่อไป ไม่แปลกใจคนส่วนใหญ่ใหญ่เป็นทาส หลงอำนาจของวัตถุยากทนไหว คงไขว่คว้าแสวงหากันต่อไป ในจิตใจไม่มีคำว่าเพียงพอ ต่อให้มีแบล็คเบอร์รี่กองอยู่ตรงหน้า หรือ ไอโฟน สิบสี่ สิบห้า ยังหาต่อ เพราะชีวิตไม่มีคำว่าเพียงพอ บอกกูเก่ง บอกกูแน่ แต่หมดตังค์ เดินก้มหน้าชีวิตพังยังไม่สำนึก ยังมัว ยังมัวยึดจิตวิปริตน่าผิดหวัง ปล่อยโปเกมอนปิกาจูครองบัลลังก์ ชีวิตพังเพราะทางอุบาทดังนี้แหละ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร